สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม ตอนนี้ทองเพชรก็อาบน้ำนะครับ <laughs> อาบน้ำสมัยใหม่นะครับ
อาบกลางถนน
<laughs> วิธีอาบน้ำทองเพชรนะครับแม่แม่ เออ สนุกใหญ่เลย ช้างใหม่ควานใหม่นะครับ ควานรุ่นใหม่นะครับผม ช้างก็รุ่นใหม่นะครับ นะครับผมงาก็ยาวแล้วทองเพชร อาบน้ำโอ
ถอยถอยถ้อยถอยมา
อย่างสบายเลยนะครับแม่ๆนะครับ
ถอยมาถอยมา ถอยเร็ว
น้องต้านะครับผมก็ ควานรุ่นใหม่นะครับผม เป็นควาน
ถอย
น้องทองเพชรนะครับ อีกสิบปีข้างหน้านะครับผมทองเพชรก็นะครับ
ถอย
ก็จะมีงายาวนะครับแม่ๆนะดูนะครับผม นอนอีกแล้ว
คันครับแก้คัน
<laughs> คันมากทองเพชรนะครับ นอนอาบเลยชิวๆเลย
มามาถอยมา
เออ หล่อแล้วครับแม่แม่ ไม่ต้องใช้แปรง
ให้ถนนขัด
<laughs> นี่ใช้ผิวถนนในการขัดเลยนะครับ
แต่ไม่มีรถนะครับผม
อ่านะครับผม หล่อแล้ว
มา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 ถอยมามา
เดี๋ยวทองเพชรก็
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
จะโชว์ความสามารถให้แม่ๆได้รับชมกันนะครับหลังจากอาบน้ำเสร็จ
มาแล้วมามา
รอชมกันได้นะครับครับ นะครับผมยกไม่เท่าไหร่นะครับ ต้องเล่นห่วงด้วยยกด้วยนะครับทองเพชรจะเล่นได้ไหมแม่แม่ เอาพร้อมยัง
ไปถอยไป
พร้อม
ไอ้หมุน
นะครับผมโอ้ ฮูลือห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 ู
เอายกสูง
ฮูลือฮูครับแม่แม่
ยกดี
นี่ทองเพชรก็ไม่ธรรมดานะครับแม่แม่
ๆยกสูงดีๆยกสูง
นี
ยกดีห่มุนหมุนได้ หมุนอีกหมุนยกสูงโอ
โอ้มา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 เอานั่งลงนั่งลง
้ เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง
นั่งลง
นั่งลง
นั่งลงเออหมุนหมุน
นั่งลง นั่งลงหมุนได้หมุนหมุนเร็วหมุนเร็วลงหมุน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 ปิดงานแล้วหมุนเร็ว
เออหมุนเออ เออ หมุนเออหมุน
หมุนเร็วหมุน
หมุน หมุนเออหมุนหมุน
หมุน
หมุนเออสวัสดีครับด้วย
ครับผมสวัสดีครับก่อน
ครับ
ครับผมโอ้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 
ได้ทีก็นอนเลยครับแม่ ผมคันพี่ต้าผมยังไม่มีเสาคัน
ลุกขึ้นก่อน
เอ่อเสาถูเลย
ลุกขึ้นก่อนเร็ว ลุกขึ้นก่อน
อาบน้ำให้ผมผมยังไม่ได้
ลุกขึ้นก่อนดีๆ ลุกขึ้นดีๆ
ขัด
ครับผม
ผิวเลย เอ้ย
หน้าแทงตา มามา
โอ้ดูครับแม่โอ้ยน้องน้อง น้องใบบุญบ่
ไม่ต้องไปข้าว
น้องใบข้าวโอ้ย ก็เดินดียัง ดูดูดูครับแม่ เออ เออ คุณทองเพชรทองเพชรโอ้ร้องสนั่นไหวเลย โอ้ โอ้พี่ปีพี่ปีร้องแล้วพี่ปีร้องแล้ว พี่ปีร้องแล้ว
เอาสีแว่บอสีแว่บอ
เอาให้สูงกว่ากันนะครับแม่แม่เอามาชมหน่อย เออ โอ้ เอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ ไปไปแล้วครับแม่แม่ เออ
ตอนนี้แบบแบบชุลมุนมากครับผม
ชุลมุนนะครับชุลมุน
ธรรมดานะครับช้างเด็ก
<laughs> ทองเพชรเราอยู่เฉยเลยนะครับ เออ ครับผมใกล้จะถึงซุ้มเขียวแล้วนะครับ วันนี้ ควันลินนะครับ ควันลินหญ้ามาส่งแล้ว เดี๋ยวไปขอหญ้า ควรยินกินนะครับแม่ เออไปแล้วไปแล้วถอยไปแล้ว ไหนบัววะ เห็นบ่บัวบาน เอาบัวบานตกมัน เห็นไหม เอาไหนว่าบัวบานตกมัน ต้องไปถามคนลินก่อน ใส่ลิ้นว่าบัวหวานไปใส่
หาของอยู่คนเดียว
บ่เอาใส่ว่าตกมัน
เขาต้องมัน
บ่ คุณหัวจับได้อยู่บ่
เออลงพี่สิงห์พี่เสือประกบ
อ๋อโอเคนะครับเพื่อความปลอดภัยเนาะ
ไปเดียว
เอาเอากล้วยมาจาก เคี่ยนะ นี่ครับน้ำใจจากคนลินนะครับแม่แม่ ผมเลยเอาไปสองเครือเลยไม่รู้ว่าเจ้าของเขาจะให้หรือเปล่า
เอาไปเลยเอาไปเลยไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
<laughs>
เราคุยกันไม่ยากครับผมเราคุยกันไม่ยาก
คุยกันไม่ยากใช่ไหม ขอบพระคุณมากนะครับคนลินนะครับผม ก็ได้ กล้วยนะครับเป็นรางวัล แน่ ควันลินบอกว่า พี่ อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว
ครับผม
พี่บัวอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวสวัสดีครับลูกครับก่อน
ครับผมครับดีๆเอ๊ะ
ครับรอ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 
รอรอดีๆขาด้วยขาด้วย
รอรอ ขาด้วย action ด้วย action สูงๆนี
ขาขา action action ขาด้วย ครับผม
่
ครับครับ
นี่
เอาให้เครือหนึ่งก่อน
อ่ะอ่ะอ่ะ
แล้วเหยียบเล่นอีก
ไปไป นี่ครับผมก็ได้ กล้วยจาก
ได้กล้วยครับผม
ควันลินเรานะครับแม่ๆจากซุ้มเขียวเรานะครับผม
ดูน้องเพชรยัดยัดทั้งเครือเลย
โอ้ ดูครับผมความสามารถของน้องทองเพชรเดินกินด้วยนะครับนี่
ยัดทั้งเครือด้วย
โดยที่ไม่หกเลย เออ เออหล่อด้วยครับ ผิวพรรณก็ดีดีทองเพชร นะครับผม ก่อนไปหาพี่บัวก็แวะเสริมเติมพลังก่อนเนาะครับ
ดูดูดูไปถู เฮ้ยไปถูอะไรงั้นมันจะพังของเขา
เฮ้ย อย่าถูลูกอย่าถู
มามากินต้นนี้ต้นนี้นั่งตั้งต้นไหล
มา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 กินต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ลูกมามาเร็วเร็ว
มามาเร็ว
มาลูกมา
เออคันคันมา
ขันมากครับแม่แม่ <laughs> มามา นะครับผมได้โอกาสก็มาถูต้นไม้นะครับแม่แม่
พี่บัวยังไม่ว่างเลย เพราะว่าไลฟ์สดยังไม่เสร็จนะครับ
พี่บัวยังไม่ว่าง
เราก็ไม่อยากจะรบกวน
อ๋อไม่อยากรบกวนพี่บัวนะครับ
ก็เป็นช่วงเราตกมันด้วย
ครับผมช่วงตกมันด้วยนะครับ
ง่าย
ก็ นะครับผมอาจ บางครั้งการควบคุมอารมณ์นะครับอาจจะไม่ดีนะครับเราก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็เลยให้น้องทองเพชรนี่ มาขัดผิวเลย นี่ นะครับผม เพราะที่บ้านต้นไม้ก็เริ่มไม่มีแล้วนะครับ
ดูจนตายหมดแล้ว
ต้นไม้ก็ถูจนเปลือกจน จะไม่มีให้ถูแล้ว เอาเต็มที่เลยทองเพชร นะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่บ้าน น้องเพชรจ้านะครับ เออ นะครับโดยพ่อลือนะครับพ่อลือ ยังไงพ่อลือครับผมสบายดีไหมครับ
บายดีครับผม
โอ้ เสียงหล่อเลย
เออ
โอ้โหโห
เอ๊ะทำไมหล่อแท้แอดนี่ฮะโอ้ย โอ้แอดนี่รอคักเลยแอดนี่เว้ยสร้างบ่เคยได้ถูไม้บ่เยอะบ่เคยได้ตีต้นไม้ตี
เฮาไหลเฮาไหล
เห่าเยอะนะครับ
เออ
ดูทักทายนะครับทักทายน้องนะครับโอ้ดูแม่ห่วงนะครับห่วงมาก
เอ๊ะทักทายก็เป็นน้องบ่ทักทายน้องบ่เคยย่านเด้อครับ ของแท้เนาะนี่
ขายาวมากนะครับ ไม่ได้เจอกัน แค่วันสองวันนะครับขายาวมาก นะครับแม่แม่เออ
มึงว่า
ถ่ายแล้ว
มาจบบ่ได้ดอกกระดอออกเลย
โอ้ขึ้นแล้ว
ของแท้เนาะ
มุมหล่อมุมหล่อ
เห็นว่าเนี่ยว่าว่าไปจบว่ามึงว่าไม่หยังอันนี้หยังออกกัน
มุมหล่อครับมุมหล่อ
คนใด
เออ พ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์นะครับ
แต่ว่าจบว่าตัวใดมาจบเลยว้าแน่นอนเลย
เออ
ของแท้เนาะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ยังไงพี่จ้า เพชร เออเออเออ นี่มาเล่นกับพ่อด้วยครับนี่เห็นไหมครับเล่นกับพ่ออีก
ได้ยินเสียงเขาห้องตกใจอีก
อีกสักห้าปีนี้พ่อคงไม่กล้าเลี้ยงแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
อะไรไม่มีตัวมุนหมดอ่ะช่าง โซ่มีตัวมุนบ่
สมุนมันจัง
โอ้ไปเฮ็ดตรงมุนจังซั่นเนาะน่าจะเอามาออกมาอยู่พี่
ใช่
มอง ขานี่ไหม
เออระดับมัน
แห้งสั่งได้แต่อันนี้
แต่ แต่กี้มันอันนี้ล่ะแต่ว่าดินมันถมขึ้นถมขึ้นนะ มันก็ออกมานั่นล่ะที่ได้เฮ็ดใหม่อยู่นี่
ฮะเพชรจ้า
โอ้ยกระทู้
ของเพชรก็ได้โอกาสก็ถูอย่างเดียวนะครับ
ดูคนหวานปลากระป๋อง
ดูคุณแม่นะครับคุณแม่ไม่ไม่อุ้ยคุณแม่โอ้โหคุณแม่ห่วงนะครับแม่แม่คุณแม่ห่วงลูก นะครับ
อู้หูจักหวงมึงคือแม่ธรรมดาเลยโอ้ยสาบจะได้
แต่เพชร
ดูตาย
นี่ครับมุมน่ารักของ น้องเพชรจ้านะครับ อ่ากวัก
กวักดีๆกวัก
นี่ครับบ๊ายบายเพชรจ้า บ๊ายบายเพชรจ้านะครับ
มามามา
ดูเพชรจ้าเพชรจ้าโอ้เพชรจ้าไม่อยากให้พี่ไปเลย
เอากวักดีก่อนกวักดีก่อนกวัก
เพชรจ้าไม่อยากให้ไปเอากวักกวักกวักหน่อยลูกกวักไว้
กวักดีกวักกวักกวัก
กวัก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 
เจ้าของควักเลย
กวักกวักกวักโอ้เพชรจ้าไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายแน่ก่อนจะไปก็ทักทายกันนะครับแม่แม่ ครับถึงบ้านมันที่เรียบร้อยแล้วครับแม่แม่ ไปกันเลย ครับตอนนี้ก็มาถึงบ้านที่เรียบร้อยแล้วอ้าวเต่าเพชร ปิดคลิปก็กราบแม่แม่หน่อยลูก
กราบดีๆเราลงกราบดีๆกราบ
กราบกราบแม่แม่หน่อยลูกกราบกวักมือนะครับ
กราบลงกราบดีๆกราบกราบลงกราบลงกราบดีๆกราบลง
อ่านั่งลงกราบนี่ลูกกราบ กราบแม่แม่นะครับผมโอ
กราบ กราบผม้
ครับผมอย่าลืมติดตามช่องพายทองเพชรด้วยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม